กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอน้อมถวายด้วยกายและวาจาใจ ทุย โอเคครับวันนี้เรามาเล่น แอล แอล ในโหมด URF นะครับใน พี ซี นะครับโหมดนี้ก็คือจะให้คนเนี่ยก็บวกกันเหมือนโหมดทั่วไปแหละครับแต่มันจะมีปืนใหญ่แล้วยิงเราลงมาแล้วก็ เราจะแบบ cooldown โคตรน้อยโคตรน้อยโคตรน้อยเออแล้วนี่ผมก็มาเล่นกับเพื่อนผมด้วยตอนแล้วผมก็อัดแบบไม่ให้เพื่อนผมรู้ด้วยแม่งโคตรเลียวเลยปะล่ะเออฮะ แล้วก็คลิปจะเป็นยังไงแม่งจะกาวขนาดไหนแล้วมันจะแจกกี่ตัวก็ ฝากติดตามด้วยครับไป ตัวเชื่ออะไรว่าเพื่อนไปกันเราไป ไอ้แจ๊คโหมดนี้มัน โหมดนี้ถ้าเราเล่นกันจริงๆจังมันจะจบกี่นาทีวะเฮ้ย
ต้องถามด้วยว่าตัวมึง มึงทำอะไรเลย
ไม่รู้ว่าไม่กันยี่ที่เกมเลยว่าเฮ้ย นี่กูจะโป๊กเห็นเนี่ยแบบไม่ได้เปลเฮียอะไรเลยเนี่ย
เออมึงมึงรอมึงมีของอ่ะตอนมึงโป๊กอ่ะ
ชิว ชิวใช่เลยว่ามันจะขนาดนั้นเร็วอะ
เออ ไอ้อย่างเงี้ยไอ้หมวดเดิมเพื่อนตอนต้นเกมใครโป๊กแล้วค่าเยอะสุดอะคนนั้นเถื่อนมากเลยนะกูบอกไว้ก่อน
แบบมันจะแบบทีเดียวเลือดหายแล้วก็วิ่งหนีวิ่งหนีแบบ <laughs> ก็ต้องฝันนานดูเลยกูคิดภาพออกแล้วเว้ยเฮ้ย
เออ แบบสามสี่ทีเออ
เฮ้ย
เข้าใจไหม
กูจะอัพอะไรอ่ะกูจะอัพสองหรือสามอ่ะ
อัพสองอัพสองหรือสามก็ได้แล้วแต่มึงอะมึงจะบิ้งมึงก็มึงก็อัพสาม
ชิว
เชี่ยมันไส้เลย
ชิว ชิว ยิงไม่โดนเลยเบลอ เบลอ
เฮ้ย
เบลอ
เฮ้ยฮบฮบเอามันฮบ
เอาดิเอาดิเอาดิแฟดแล้วเอาเลย <laughs> อยู่จัด เอาดิเอาดิ
ฮบใส่กันฮบฮบ ฮบฮบฮบเขาฮบ
มันมีได้ปะ เออ
เฮ้ยไอ้ฮบ มึงมาแล้ว
ทำไมว่ากูจะมาเร็ว
ไอ้ฮบอยู่เราจะเป็นคู่หูมึงจะเป็นเล่นเอดีแล้วกูเล่นซับให้มึงแล้วเพื่อน
เออ
ไปต่อไป
ว่าคนกลับบ้านก่อนไหมมีคนปากหวานอ่ะ
กลับบ้านกันกลับบ้านก่อนมึงกลับบ้านกูกูกันได้กูกันได้
เออกลับก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวกูกันให้ใครจะยิงใส่มึงอ่ะ ฮบกลับเร็ว
เฮ้ยแจ็คกันไอ้เหี้ยแจ็ค
ไอ้เลย
ไอ้เหี้ยแจ็ค จบแล้ว
มึงกลับมาว้าว้ากลับบ้านไปกลับตรงพุ่มมึงกลับตรงพุ่ม
เอาไงดีวะ โอเคโอเคโอเค ดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฉียมันจะยิงกูใช่กู
เออไม่
ชัดดาวโอ้ยที่มันกดอีโมดว่ะไอ้โหมันกดอีโมดหยาบนี่ว่ะ
ไอ้ยาไม่รู้ เฮ้ย
มึงยอมมันเหรอ
นี่ แอล แอล เป็นเกมจับสแกนเหรอเนี่ยเฮียกูจะรูปเลย เฮ้ยกูจะรูปจริงๆเลย
ไอ้โหเลยแค่นั้น
อ๋อ น้ำมนต์ไปน้ำมนต์น้ำมนต์
เอาเหี้ยกดผิด
แล้ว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 ไอแอเรียลในโหมดธรรมดานี่มัน
กะกลับก็โหดอยู่นะถ้ามันเกิดอ่ะมันจะ
ก็ แบบเวลาไปใช้ skill หนึ่งอ่ะมัน cooldown กี่วิ
ประมาณสองสามวินี่แหละพอๆกันเลย เอาไม่ดิ ใส่แม่งเลย ไอ้ฮบไอ้ฮบสักตัวฮบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ฮบ ไอ้ฮบมึงรับเรื่องหกแล้วมึงค่อยยิงกันมันไม่รู้แหละ
รอเอาเพลงรอเอาเพลง มาถึงแล้ว เฮ้ยไอ้แจ็คได้หมดเลยเหรอ
เอาเหี้ย
อะไรวะ
ไอ้ฮบกูเล่นสายนี้เออกูเล่นสายแทงให้มึงกันตาเนี้ยเดี๋ยวตาหน้าถ้ากูเล่นเทสอีกกูจะกูจะเล่นสาย เอ พี ให้มึงดูเว้ย ดึงทีเดียวแบบครึ่งหลอดเลยอะ
น้อง
บิงมึงกี่วิไอ้ฮบ
ฮะบิงเหรอสามนะ
สามวิเองเหรอ
สามวิเอง
ไอ้เหี้ย
หกวิหกวิ
อ๋อเกินไปมาสาม
มันเยอะเกินไปแล้วถ้าอย่างนั้นอะ
เฮ้ยนี่ขนาดเวลห้าแล้วเพื่อน
เออใช่ใช่เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยมันมากระโดดมังกร
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คก่อนมันหาดูเทนอยู่ละก่อนถอย
ไอ้ฮบ ไอ้ฮบ
คือใครจะทำ ไอ้แจ็คไม่เดียวท้ายเลยเหรอ
เหี้ยมังกรแรงล่างมังกรมันแรง เดี๋ยว
มาแล้ว
ขอพลังไว้กับเพื่อนนิดนึง
ทำไมมันแรงจังอะผมเพิ่งมาแล้วเว้ย
มึงเข้าไปเพื่อนเลยเนี่ย
ไอ้แจ็คมาช่วยกูดิ โบ
ใจเย็น
เฮ้ยเอาวะเอาวะสวยอยู่สวยอยู่
ไอ้ว่าไม่จะตายเดียวไอ้ว่ามึงดูดิ
อาติอาติใช้ไงวะกดดูมั่ว
เออนั่นแหละ เฮ้ยมึงระวังมันกระโดดใส่มึงนะอันติมึงจะกระโดดใส่มึงล่างมังกรแล้วนั่นไง
นั่นไงมันมันมันกระโดดใส่กูแล้ว มันจะสาบมาแดกกู
โอ้โห
ไอ้แจ็คแจกเขาวะ
ไอ้ว่ากูจะตายให้กูจะแพ้ แบนไม่ต้องแบนเฮคาริมกับ กับยูอายุยูมี่ปล่อยให้มันหลุดไปเลย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เรือก็ตายไปเลย โอ้โหกำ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 
เหี้ย ก็คือกูตายอีกแล้วเหรอ
โอ้โห
เหี้ย
วิธีนี้นะเหรอ
เลย
มึง
เอาไปเลย เออขายสากขายสาก
หูกูไม่ดูมาละ
อะไรกันไปอะไรกันไป ตายรัว
กูบอกแล้วไม่มี
มีวันยอมชนะแล้วเรายอมแพ้ถึงตาย
กูเอาด้วย คนยอมไปเถอะไม่ไหววะ
การผู้ร่วมนาทีคนนี้
เฮ้ย เฮ้ยเขาก็ดูโอมาเหี้ยมันก็ดูโอมาไปไปไม่ได้
เย้
เอวเอาไว้
เอาไว้เอาไว้ รู้สึกเป็นคนไป
ตอนนี้เราเสียฟอร์มมัน
มารอบสอง
Something about, uh,
ขอซื้อของกันนะ
Jackalhead, end of times, the usual. I just wanted this ruby scarab. <laughs> It looks great on my
เลนล่างใช่ปะ
เออ
แล้วครับ
ครบครบไปครบ เยี่ยการเล่น
เอ้ยการเล่นการเล่นมันหมุนกู อะไรเลย อะไรเลย อะไรเลย
ไอ้ที่เหรอ
จริง
เอ้ย
เฮ้ยอะไรมันคืออะไรอะ
ครบกลับบ้านก่อน ครบรีบกลับบ้าน
มามันว่า
ครบครบรีบกลับบ้านครบรีบกลับบ้าน
เฮ้ย รีบกลับซื้อของแล้วก็รีบ
ครบระวังนะมึงบ้าเหมือนไอ้เหี้ยแต่ที่จะเดินมาวับตามป้อมมึงก็รู้อยู่ตัวโป๊กว่าเป็นยังไง
เริ่มมีตัวโป๊แต่ว่า
เบเจ็ค
ไป ไป ไป
ครบกูไม่ไหวครบโป๊กไป
เฮ้ยหลังจากที่กูไปฝึกจากตาที่แล้วมาทำให้กูโป๊กแม่น
เฮ้ยคาเรนไม่พลาดเลยวะ ไอ้พบได้กูตาย
เอาดิเอาดิ ติดยิบอะ
กูขอเรื่องสอง ไอ้พบถอยก่อนแล้วนะ
การเริ่มมาเฉย
กูอัพ skill ผิดกูต้องอัพ skill ดึงมาที่จริงอะ เหี้ยเราแม่งเทพว่ะ
กูมาอย่างเข้ม เฮ้ยตัวอะไรมันมันต่อยจังวะ
เห็นหน้าไง
ส่วนนี้มันดีเดี๋ยวแต่มันไม่มีมานาน นี่คือคนทำดู
เอาเหี้ยติดชีสอืม
เอาดิ
ดึง ดึงเลย
เอาดิเอาดิ
ฮบเอาฮบไอ้ฮบ ไอ้ฮบไอ้ฮบมึงฆ่าไอ้ฮบสวย เพื่อนกูกี่ทีแล้วครับเนี่ย ฮบกลับบ้านเลย
กลับกลับกลับก่อนกลับก่อนใช่ปะ
ฮบโคตรทางโคตรรวยเลยฮบ เท่าไหร่อะตังค์เนี่ย
พันสองเออมันมาแล้วไอ้แจ็ค
กลับ กลับกลับกลับ
เกือบเกือบเกือบ
เดี๋ยว
But I have been known to fire a warning shot or two.
พี่กลับก่อนนะจ๊ะ
Time out, everyone! Don't continue to fight without me!
ลงผิดที่
ไอ้ฮบ
มัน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 แจ็คมันก็จะโป๊ไม่ค่อยแหลกหรอกกูว่า
ก็มึงยังไม่มีของอ่ะเพื่อน
ต้องเป็นของประมาณกี่ชิ้นเนี่ย
โอ้โหชิ้นหนึ่งก็เริ่มละเริ่มรู้เรื่องละ
เรื่องแล้ว ดีใจย รักเหรอ เรือหายไปเลย มันจะตายแล้วไอ้แจ็ค เอ้า
ตายแล้วนะ
เป็นไรตายอ่ะ
ฮะ มันติดเผามั้ง
แล้วมันก็โดนกูฆ่าเนี่ย หลาละ
เออ
โอ้ปืนใหญ่ไม่เต็มเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ก็รู้อ่ะ ว่าว่ารู้แล้วทำไมมันน่ารำคาญเลยแจ็ค
กูบอกแล้วไง
ไม่โคตรปั่นเลยอ่ะ
กูแทบร้องไห้อ่ะ
เคยเจอแล้วเหรอ
เออ
แล้วทำไมมันเก่ง
อุ๊ย ผักหัวกูแตกเลยว่ะ ก็ไม่เท่าไหร่เพื่อนยี่สิบกว่าคิว
ขอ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 สกิลวาร์ปมาโอ้
เฮ้ยนี่
สกิลสกิลจุ๊บหน่อยอ่ะ
เชี่ยมันไม่มันตีมึงใบ้ไงเพื่อน
เออมันใบ้อะเนาะ โทษทีความจุ๊บเขา
โอ้ยเจ็บเจ็บ โคตรแรงเลยว่ะ
เรากูได้ปะ ไม่ได้
การเล่นที
ใบ้อะไม่ชอบ
ฟาร์มก่อนตอนนี้กูขึ้นไม่ไหวแล้ว
ขาป้อมเลยเหรอ กดแล้วเนาะ แจ็คเลยเหรอ
เฮ้ยกูสาม
เออ แจ็คแจ็คกันเลยแจ็ค มึงก๊อปมาตีมันได้ปะอาตีมันทำอะไรได้วะ
ยัง
กินเหรอ อ่าเลยเลย
แล้วกูฟาร์มแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวตามถึงที่เหลือเลยนะ กูไม่มีอันตีทันทีเหรอ
หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยรอดสิกู
เป็นไงบ้างเพื่อนความรู้สึกของคนชนะ
ได้หนึ่งแน่เลย เฮ้ยลายจะไม่ให้ดังก็ได้ไอ้กายเลยไม่สวัสดิ์กูอย่างแรงเลย
เดี๋ยวกูจะ
เฮ้ย
มาเล่นมาเล่นเลย
แรง แรงจริงขอโทษ
เฮ้ย
ว้าวว่าเกินไป
โอ้โห เอาใครก็ได้จะอย่าไปเข้ากับการเล่นว่ะไม่ไหวว่ะแรงเกิน
โค้ให้นะพยายามโค้ให้
โอ้โห
หายไปตอนหน้าต่อตาเลย ตัวระเบิดไปเลย แต่หมดนี่มันเกิดเร็วดีนะ
เออ
มันมันเกินไปเกินไป โอ้โหแจ็คมันยิงไม่เข้าเลยว่ามันหลอกกันเวทเหรอ มามามาออเลยออเลย เอาเรื่องช้า
ตัวของเราไม่น่าเกลียดกว่าไอ้เชี่ย
ทำไมวะ
มึงก็ดูสิ
เออกูรู้กูรู้ เออ จากจาก อะไร
ไอ้เหี้ย
คือตัวอะไรวะเนี่ย
อามิล่าไงตัวใหม่ที่ โอ พี โอ พี อ่ะ
เอาเวลาอย่างนั้นเหรอ
ไอ้ฮบมึงเข้าไปจะตาย ไอ้ฮบจังหวัด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฮบฮบฮบเร็วๆ
เอ้ยมังกรมังกรผลักกู ไอ้เหี้ยเอาไงดีวะ
กันเลย ไอ้
ไม่รอดแล้ว ไอ้มังกรเหี้ย
มึงต้องจำไว้ว่า skill สามของมึงอ่ะมันจะปล่อยลูกไฟไปอันนึง
ใช่เหรอ
เออ
ก็เลยโดนมังกรเลย
ยี่ฮบมันแรงจังวะ มึงดูมันเนี่ย
กูแบบเอาตัวรอดเก่งอยู่แล้วเว้ยเฮ้ย
เราจะรอดจริงเจอกันเล่นทุกฝาแบะ
ไม่เคยโดนแรงจริงขอโทษ
เฮ้ย
I hate the word steal. I prefer liberate or procure.
มา
ไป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 
กูเราจะฟาร์มไปคนหนึ่งไว้เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
แรงจังวะ
ไปแล้วไปแล้ว
เกินไป
เอาเฮ้ยเหลือกูคนเดียวเฮีย
อืมแต่เราต้องทำสเต็ปเดิมด้วยเฮ้ย ยอมแพ้ยังไงล่ะ
สเต็ปสามสิบสามยี่สิบสิบหกไม่ได้ฆ่าเขาเลยเฮีย มึงดูมันดิเล่นไม่เกินกว่าป้อมกันเลยเว้ย
อืม จริง อันนี้จริง
โอ้โห
ไม่
เอาแพ้ แล้วจะแพ้ได้ไงวะ เอา
จริงๆวันนี้เราไม่ชนะเลย โลด เหี้ยดิ
ไอ้พวก เราจะแพ้ได้ไงวะเพื่อนมึงช่วยคิดหน่อยดิ
ว่าเราแพ้ว่าอะไรวะ
เพราะกูตายยี่สิบเอ็ดตัวบอกเพื่อน
วิตา
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make friends.